สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ฝนหยุดตก แดดออกเปรี้ยงเลย FC วันนี้นะคะ ฟ้าทุนแดด เดี๋ยวเราจะมาเอาหน่อไม้กันนะคะ หาหน่อไม้ต้มก่อนนะ ก็เดี๋ยวไม่ได้กินต้มกระดูกหมูนานแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะเอาหน่อไม้ก่อน โอ้ย มะเขียบตาตีแหละพี่น้อง ปีนี้น้อยหน่าดกมากนะ FC แต่ว่าลูกไม่โตนะคะ ของกินนะคะ รอบบ้านเรามีแต่ของกินนะคะ นี่ค่ะ ดกนะคะ FC ดกแต่ว่าลูกไม่โตนะคะ ลูกเล็กเนาะ เพราะว่ามันดกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อไม้กันนะคะ หน่อใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะจัดการเลยนะคะ เอาไปต้มไว้นะคะ แล้วลุงเสือเอาเสียมไปไว้ไส หาเสียมมาเสาะ เห็นลุงเสือแบกอ้อมอยู่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวหาเสียมก่อน โอ้ ตัดทีเดียวขาดเลยพี่น้อง มด เอามดออก โอ้ย มดน้อย โอ้ หน่อพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อบักใหญ่เลยนะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ เดี๋ยวจะมาปอกก่อน โอ้ หมด เราก็เอามีดกับกะละมังมาพร้อม เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปาดลงหม้อนะ ต้มเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มเลย ก็ต้มไม่นานนะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงมันจะจืดไวนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน่อไม้หวานเนาะ ไม่ค่อยมีรสขมนะคะ แดดออกเปรี้ยงๆ เลย FC ช่วงค่ำๆ นะคะ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่านะ 3 โมงกว่า ใกล้จะ 4 โมงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็แดดแรงนะคะ ฝนตกแล้วก็แดดออก เพราะว่าข้าวมันจะงามนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะ ไม่ค่อยมีโรคมีอะไรนะคะ นะ ถ้าฝนตกครึ้มตลอด ข้าวมันก็จะเป็นเพลี้ย มันก็จะลงนะคะ ข้าวก็จะเป็นโรคนะคะ โอ้ย แดดบ่ายมาแดดบาดนี้ ต้มหน่อไม้ไว้นะคะ ก็เดี๋ยวหากระดูกหมูมาต้มนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ นะ ก็ชอบกินนะคะ ต้มกระดูกหมูใส่หน่อไม้สดต้มนะคะ หน่อไม้ก็ไม่ต้องไปหาไกลนะคะ FC อยู่ข้างบ้านเราเองนะคะ ปลูกไว้กอเดียวก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ หมอภาษาเอียงกะเทเล ใช้ฟืนนะคะ ประหยัดถ่าน ประหยัดแก๊สนะคะ นะ ต้มไว้แล้ว โอ้ย ก้อนขี้เมฆพี่น้อง แดดนะคะ ช่วงบ่ายนะ อันนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ แดดก็จะมาทางนี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยดูคลิปนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ ให้บ่าวนุ อนุพงษ์นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ